ซึ่งในศูนย์การค้านี้ต้องบอกว่าใหญ่มากนะคะแล้ววิธีการดูแลลูกค้าหรือว่าผู้ที่อาจจะมีคำถามว่าอะไรอยู่ตรงไหนนี่มีบริการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ของเราเองเนี่ยศูนย์ของเราเองเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะอย่างที่คุณปาล์มทราบเราเองเนี่ยก็จะจัดเตรียมเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เคาน์เตอร์ customer service ไว้เนี่ยกระจายอยู่เต็มทั้งศูนย์นะคะก็จะประมาณ 6-7 จุดนะคะของในศูนย์เราเนี่ยนะคะนอกจากที่จะนั่งประจำจุดแล้วเวลาที่ลูกค้ามีปัญหาหาสถานที่ไม่เจอหรืออยากรู้รายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับการตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วอาจจะเดินไม่ถึงนะคะเราก็จะมีน้องๆนะคะที่ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นตัว Ambassador ซึ่งตัวนี้จะออกมาในพื้นที่ส่วนกลางนะคะในบางครั้งซึ่งเดินไปเนี่ยอาจจะไม่ทันเพราะศูนย์เรามันใหญ่นะคะน้องเขาก็จะ
อ๋อค่ะ
Segway ตัวนี้นะคะเดินนะคะ
Segway เลยนะคะ
Segway ไปเลยไปแล้วก็มองหาว่าถ้าลูกค้าท่านไหนมีปัญหาอะไรหรือมองแล้วหาทางไม่เจอเนี่ยเขาจะเข้าไปถามทันที
โอ้เป็นแบบ active เลยคือเข้าไปถึงลูกค้าก่อนเลย
ใช่ค่ะเชิง active เข้าไปถึงลูกค้าเลยนะคะแล้วก็ส่วน
นะคะด้วยเครื่อง
ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะกรณีที่ลูกค้ารู้สึกว่า
ค่ะ
มีความรู้สึกไม่ปลอดภัยหรืออยากจะขอความช่วยเหลือนะคะเรื่องของหายหรือติดตามหาลูกหรืออะไรก็ตามนะคะก็จะใช้บริการเกี่ยวกับตัวรปภ.คนนี้นะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยก็เห็นถ้าลูกค้ามีปัญหางงๆอะไรเนี่ยเขาก็จะเข้าไปหาได้เช่นเดียวกัน
ก็ถือว่าเข้าไปได้แบบเร็วแล้วก็ทันท่วงทีแล้วถ้าในส่วนของ
เร็ว ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
Ambassador นะคะก็สามารถพูดได้หลายภาษาด้วยเหรอคะ
ได้หลายภาษาค่ะใช่ค่ะก็จะเป็นภาษาพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะแล้วเช่นตอนนี้ก็ทัวร์จีนค่อนข้างเยอะนะคะก็ต้องพูดภาษาจีนได้นะคะแม้กระทั่งมีในช่วงหนึ่งก็ภาษารัสเซียนะคะแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะที่นี่ญี่ปุ่นก็เยอะค่ะ
ค่ะ จีนค่ะ โอ้ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวพาเดินไปในจุดอื่นๆได้เลยดีไหมคะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ น้องเสกเลยไปได้ไหม
น้อง Segway เดินได้เลยนะคะ
ค่ะ
คล่องแคล่วมากนะคะนี่เป็นผู้หญิง Ambassador แล้วก็จะมีกี่คนนะคะก็
ค่ะ Ambassador ของเรานี่
สับเปลี่ยนกัน
เราจะมีอยู่ประมาณ 40 คนนะคะเพราะว่าเรามีหลายจุดด้วยแล้วเราก็จะใช้น้องเนี่ยทำงาน2ผลัดนะคะเขาก็จะได้มีความรู้สึก
อืม ค่ะ อ๋อสองผลัด
fresh นะคะดูแลลูกค้าได้เต็มที่ในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ น้องเขาคล่องแคล่วมากเลยนะคะใส่รองเท้าส้นสูงแล้วก็สามารถบังคับได้ดีอันนี้ก็จะต้องมีการฝึกกันก่อน
ค่ะ เขา ฝึกค่ะค่ะเราฝึกเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ทบทวนกันทุกเช้า
ทบทวนทุกเช้าด้วย
นะคะ ทุกเช้าก่อนที่จะเปิดศูนย์การค้าเนี่ยก็จะมี Morning Brief นะคะทั้งส่วนของงานตัวรปภ.แล้วก็ตัวน้องที่เป็น customer service นี่ด้วยค่ะเขาก็จะ
ค่ะ
brief งานว่าวันนี้จะมีงานอะไรสำคัญสำคัญนะคะแล้วเขาควรจะไปโฟกัสในจุดไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าจะมีข้อซักถามหรือมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างหาจุดนี้ไม่เจอมีอย่างงี้ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ
ใช่ค่ะ มีค่ะมี ค่ะส่วนมากลูกค้าก็จะมาถามว่าโรงแรมไปทางไหน
อ๋อค่ะ
นะคะหรือถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะคะเป็น tourist เนี่ยก็จะถามว่าสกายวอล์กไปยังไงนะคะเขาก็จะไป หรือแม้กระทั่งจุดท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในย่านนี้เช่นพระพรหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเด็กเด็กน้องๆนี่ก็จะให้คำแนะนำได้
อ๋อดังนั้นจะต้องเป็นจุด
ว่าควรจะเดินไปทางไหน
ท่องเที่ยวสำคัญข้างนอกศูนย์ด้วย
ใช่ค่ะด้วยค่ะด้วยค่ะไม่ใช่เฉพาะแนะนำแค่ข้างในนะคะข้าง
นะคะ ไม่ใช่ Ambassador เหล่านี้ก็จะได้รับการฝึกมาอย่างดีในการตอบคำถามเหล่านี้
ใช่ค่ะตอบได้ทั้งหมดค่ะใช่ค่ะแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพเนี่ยน้องเขาก็ต้องตอบได้หมด
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ถือเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจค่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้นั่งอยู่กับที่แล้วรอตอบคำถามแต่อันนี้เราจะเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ เข้าไปเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็น Active ค่ะ
ซึ่งบริการอันนี้เราทำเป็นที่แรกนะคะ
นี่คือที่แรกเป็น Flagship
ที่แรกเลยเป็น flagship ค่ะเราทำเป็นที่แรกค่ะ
นะคะ Central World นี่ถือว่าเป็น Flagship ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการให้บริการอะไรที่ค่อนข้างฉีกแล้วก็เป็นจุดเด่นหลายประการเลยนะเท่าที่คุณปณิดาเล่ามา
โอ้ เราเมื่อกี้ยังลืมเล่าเรื่อง tourist lounge
Tourist
นะคะที่นี่เราจะมี tourist lounge เราจะมีทัวร์เข้ามาวันหนึ่งค่อนข้างเยอะมากนะคะเพราะว่าแต่ก่อนนี้ก็ไหว้แค่พระพรหมแต่อยู่นี้เรามีพระตรีมูรติด้านหน้านะคะ
ค่ะ
ซึ่งชื่อดังไปทั่วโลกนะคะเวลาทัวร์มาเนี่ยก็จะต้องมาไหว้ขอพรที่พระตรีนะคะดังนั้นเราจะมีตั้งแต่จุดลงทะเบียน
ชื่อดังใช่ค่ะ
register นะคะแล้วก็มีทัวร์แล้วก็มี lounge ให้สำหรับทัวร์เนี่ยได้นั่งพักคอยแล้วในจุด
อืม
lounge เนี่ยก็จะมี Wi-Fi นะคะจะมี Exchange จะมีแล้วก็จะมี information ที่คอยแนะนำแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดอยู่ในนั้นด้วย
ซึ่งตอนนี้ก็จะจีนเยอะที่สุดเลยหรือเปล่าคะทัวร์จีนเยอะมาก
จีนเยอะค่ะเยอะมากเลยค่ะค่ะ
แล้วกำลังซื้อของนักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็
ก็ดีมากค่ะ
ถือว่าตอนนี้ก็ตลาดก็ยังดีอยู่
ดีมากค่ะ ยังดียังดีอยู่ตามปกติค่ะธรรมดาเซกเวย์ได้เกือบทุกคน
อืม อ๋อเหรอคะอ๋อเขา
ใช่
standby ปึ๊กเรียกมาปุ๊บทันทีอ๋อ
ใช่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 เขาจะต้องฝึกกันนะคะ แต่ Ambassador ที่นี่ค่อนข้างต้อง excellent เพราะว่าต้องพูดกันหลายภาษา
ต้องพูดหลายภาษาใช่
มีอยู่ช่วงหนึ่งมีพวกอาหรับเข้ามาด้วยก็ต้องหาคนที่พูดภาษาอาหรับได้ด้วย
อืม ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จีนเยอะสุดแล้วรองลงมาจากจีนนะคะ
ญี่ปุ่นตอนนี้ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็จะเยอะ
จีนฮ่องกงญี่ปุ่นค่ะเดิมเนี่ยรัสเซียนะแต่ตอนนี้รัสเซียเริ่มถอยลงอะไรเงี้ย
อืม เช่าอยู่ในนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะนี่แต่ละที่ค่าเช่าก็ไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันแล้วแต่ location
อืม
ไม่แม้แต่ในศูนย์เองเนี่ยนะคะราคาค่าเช่าก็ไม่เท่ากันมันก็แล้วแต่ชั้นแล้วแต่ฟลอร์แล้วแต่โซนซึ่งเราแบ่งออกไปนะคะ
แต่เราก็ต้องเป็นโซนนิ่งถูกไหมคะอันนี้ก็เป็นอาหาร
ใช่ค่ะเป็นโซนนิ่งค่ะตรงนี้เป็นอาหารคือจุดเด่นของ CPN ก็อย่างที่ทราบก็คือว่าเราจะมีความชัดเจนในเรื่องของโซนนิ่งนะคะคือลูกค้าเข้ามาเนี่ยจะทราบเลยว่าร้านแฟชั่นจะอยู่ชั้นไหนร้านอาหารจะอยู่ชั้นไหนอันนี้ก็เป็นความสะดวกสบาย ทางหนึ่งนะคะไม่งั้นลูกค้าเดินแล้วลูกค้าสับสนว่าอยากจะทานอาหารเนี่ย
โอ้โฮกระจัดกระจายนี่แบบปวดหัวเลยค่ะ
จะไปตรงไหนกระจายกระจายอย่าปวดหัวแต่อย่างเงี้ยเราจะจัดเป็นหมวดหมู่เป็นโซนเป็นอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะ สะดวกต่อการมา
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยคือร้านเล็กๆถูกไหมคะแต่ว่าถ้าอย่างที่ Anchor ที่อธิบายหมายความว่าเซ็นเขาเซ็นเป็นลูกค้าเลยถูกไหมคะแล้วเขาข้างในเขาจะบริหารยังไงก็เป็นเรื่องของเขาเลยอะ
ใช่ค่ะใช่เขาบริหารจัดการของเขาคือเขาก็จะเช่าพื้นที่ใหญ่เราไปเลยนะคะเขาก็จะแบ่งเป็น
อืม
Depart เล็กๆของเขาเข้าไปข้างในก็จะแบ่งเป็น section ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะถือเป็นหนึ่งใน
อืม
anchor ของเราทั้งเซ็นทั้งอีเซตัน แล้วก็ food hall ที่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โรงหนัง
อย่างเงี้ยคนที่จะเข้ามาต้องต่อคิวเลยไหมคะเนี่ย
ที่ไหนที่เนี่ย
เนี่ยพวกร้านค้าอย่างเงี้ยแล้วเราจะเอาคนออกก็จะต้องแบบ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ต้องต่อคิว คือการที่จะพิจารณาการที่จะพิจารณาไม่ต่อสัญญาเนี่ยเราก็ดูหลายมิตินะดูทั้งในเรื่องของ
เป็นสัญญาเช่า
ยอดขายความเป็นอยู่ของเขาในเรื่องของเทรนด์ด้วยอะไรด้วยว่ายังอยู่ในเทรนด์ไหมยอดขายเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะดู
อืม อืม
ก็ดูหลายอย่างค่ะ
แต่แต่ละที่ก็จะแบบเป็นแบรนด์ดัง <chuckles> อันนี้เราก็ต้องเลือกหน่อยใช่ไหมคะเราต้องเลือกเราต้องเลือก
ใช่ใช่อันนี้เลือกมา ต้องเลือกมา ค่อนข้างเลือก ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่ค่อนข้างเลือกมากเลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะต้องแบบ selected อะ selected แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบ
ใช่ค่ะใช่
mass มากนักด้วยเปล่าดูแล้วดูแบบ
ใช่ค่ะ มันก็
มีความ high end เหมือนกัน
มีความ high-end ค่ะก็คือก็กลุ่มที่
ใช่
B บวก up อะค่ะ
ต้อง spending ต้องได้ด้วย
ใช่จะเป็นใช่ค่ะ
เพราะเขา spend ได้ไงเราก็ต้องเอาร้านนี้มาลงแต่ว่าถ้าเป็นสาขาอื่นไซซ์อื่นเราก็
ใช่ ใช่ ก็อีกแบบหนึ่ง
ลงไปอีกได้
ค่ะลงไปอีกแบบ